โอเค พี่ขอมาเพิ่มเติมเรื่องกฎลูกโซ่นิดนึงนะ ก็อย่างตะกี้ใช่ไหมเรื่องกฎลูกโซ่ที่มันมาเป็นรูปเนาะแต่บางทีเนี่ย โจทย์ที่อาจารย์เขาให้มามันอาจจะ เว่นเวอร์หรืออาจจะดูซับซ้อนกว่านี้ยกตัวอย่างแล้วก็จะเป็นสมมติเป็น y เท่ากับ u 56และ u เนี่ยมันเท่ากับ s กำลังสอง บวก 2s แล้ว es เนี่ยแม่งก็เท่ากับ t ลบ1อีก สมมติถ้าเจออย่างในกรณีนี้เนี่ย แน่นอนเราจะมาทำวิธีเดิมอย่างเงี้ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ มันจะเรียกว่าไงดีมันจะดูปวดหัวมากมายมากๆ ซึ่งถ้าเจออะไรอย่างนี้นะแนะนำให้ใช้ให้ใช้เหมือนวิธี จะเรียกว่าไงดีเขาเรียกว่า วิธีปกติแล้วกันวิธีแบบไม่ลัดอ่ะเนาะก็เป็น dy by du คูณกับ du by ds คูณกับ ds by dt พอมาวิธีนี้เราก็ แทนค่าแต่ละตัวแต่ละตัวไปก็เป็น y ก็คืออะไรก็คือU 56แล้วก็ du u ในที่นี้ก็คือ s กำลังสองบวก 2s ในมือวัดนิดนึงนะ คูณกับ ds s ก็คืออะไรแทนค่าไปก็เป็น t ลบ1 by dt แล้วจากนั้น เราทำไงต่อแล้วก็ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็ diff เลยก็จะได้เป็นu 56 56ตัดลงมาเป็น56 u 55คูณกับ ตรงนี้ก็ได้เป็น 2s บวก2คูณกับ1นั่นเอง ซึ่งพอเราดิฟอย่างนี้แล้วเราทำไงต่อเราก็ที่เหลือเราก็แค่ แทนค่าแต่ละตัวลงไปนั่นเองก็ อย่างตรงนี้ u ก็คืออะไร s ก็แทนค่าไป s ก็คือ t แล้วก็แทนค่าไปพอแทนค่าปุ๊บมันก็จะได้เป็นแบบนี้ u ก็คืออะไรเอ่ยไหนดูซิ u มันก็คือ s กำลังสอง บวก 2s ทั้งหมดกำลัง55คูณกับ 2 s ก็คืออะไร t ลบ1บวก2คูณ1นี่ไม่ต้องเขียนนะเพราะว่ามันคูณ1อ่ะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็แทนค่า s ต่ออีกที s มันก็คืออะไร s ตรงนี้มันก็คือ t ลบ1เราก็ใส่ค่าไป พอเราใส่ค่าไปเสร็จแล้ว จากนั้น เดี๋ยวเขียนดูอีกแล้วกัน ก็จะเป็น56 s ในที่นี้ก็คือ t ลบ1เนาะก็เป็น t ลบ1ยกกำลัง2บวก2 t ลบ1คูณกับ2 t ลบ1บวก2อ่ะหลังจากนี้เราทำไงต่อที่เหลือเนี่ยเราก็แค่จัดรูปให้มันสวยงาม ให้มันเพราะจริงอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นข้อเขียนเนี่ยถ้าเราเขียนอย่างนี้ส่งถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ บางทีมันอาจจะเรียกไงมันอาจจะ ถูกหักคะแนนเพราะว่าเราเขียนไม่ครบเขียนไม่ถูกหรือรูปเนี่ยตรงเนี้ยมันยังไปต่อได้แต่เนื่องจากตรงๆเลยคือตอนนี้พี่ก็ขี้เกียจเขียนเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าเจออะไรยาวๆอย่างเงี้ย แล้วก็อาจใช้วิธีเดิมของอาจารย์ที่เป็นแยกมาแต่ละตัวแล้วก็ diff ทีแต่ละตัว diff เสร็จแล้วค่อยมาแทนค่าแล้วก็จัดรูปให้มันสวยงามที่สุดนั่นเอง นะก็ เผื่อในเจออย่างนี้เจอนอนเพราะตอนที่สอบก็เจอแบบนี้เหมือนกัน โอเคไม่ต้องลบแล้วกันเนาะ เนี่ยพอถามว่าทำไมอย่างโจทย์ข้อเนี้ย ถามว่าทำไมเราไม่ใช้วิธี diff นอกคูณ diff ไส้ถ้าเราใช้วิธี diff นอกคูณ diff ไส้ สิ่งที่จะเกิดคือมันจะเป็นมหากาพย์อะไรที่ซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกดูแล้วปวดหัวมาก นะนั่นเอง ก็ จบไปแล้วอีกเรื่องสำหรับกฎลูกโซ่กับ ดิฟอนุพันธ์ดับสูงนะ